สวัสดี FC ทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องอาจารย์แหล่พารวยครับวันนี้มาฮอดมาถึงเลยพี่น้องหลวงพระอาจารย์โอครับเฮาสิมาเว้ามาฟังแนวทางจากพระอาจารย์โอเมื่อวันที่16ธันวา สิมาฮอดตัวนี่มันจะเป็นตัวใดเพิ่นสิให้โชคให้ลิตัวเลขเนี่ยตัวใดเมื่อวันที่16ธันวาเนี่ยพี่น้องเนาะ ก็เชิญมา รับฟังนำกันนะพี่น้องเนาะ รับชมรับฟังรับชมจะไปชมคลิปนั้นขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อจะบ่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่องอาจารย์แหล่พารวยครับ มาครับมันฟังอาจารย์โอเพิ่นสิ บอกสิจา จังไหนเนาะพี่น้องเนาะ สวัสดีครับอาจารย์โอครับ
สวัสดีครับพอดีครับมื้อนี้ก็มีโอกาสอาจารย์โอเพิ่นได้มา
ครับผมสวัสดีครับ
ซอยตั้งรอพระเนาะครับเนาะก็อยากสอบถามแนวทางที่ว่า พระอาจารย์มีแนวทางตัวไหนฝากทาง FC เนาะครับเนาะ
ก็วันนี้อาจารย์ก็ถือโอกาสนะครับ มาทำบุญ วันคล้ายวันเกิดเนาะของอาจารย์โอนะครับ อาจารย์โออายุจักปี ก็เป็นตัวเลขได้นะครับ
ได้คือกันครับ
ครับ เป็นตัวเลขได้เนาะ
ครับ
เพราะว่าอาจารย์ก็ ติดงานนะครับ อาจารย์ว่าจะมาแต่มื้อวานนี่แหละ
โอ้
ครับ
มื้อวานบ่ได้มานะครับ
ครับ
ก็เลยมื้อนี้ก็เลยถือโอกาสนะครับ มาต่อยอดนะครับ
ครับผม
แล้วก็มาถวาย เครื่องดื่มนะครับน้ำปานะ
ครับผมครับ
แล้วก็ กาแฟนะครับ
อืม
มาร่วม
ครับ
กับ
มาเป็นมาร่วมบุญกันเนาะครับเนาะ
มาร่วมบุญ
ครับผม
ก็ถือโอกาสเอาของดีมาบรรจุใน
องค์พระ
องค์พระเฮาพร้อมนะครับ
ครับผม
ก็วัน กับมื้อนี้นะครับ อาจารย์ก็ พอดีก็เลยมาเดินทางมานะครับ ก็เลยถือโอกาสได้มาพ้อกันกับพี่น้องเฮานี่แหละนะครับ
ครับผม
ก็ถือโอกาส บอกบุญพร้อมนะครับ
ครับ
ครับ
บอกบุญสายบุญนำนะครับ
ครับ
อาจารย์ก็จะสร้างอยู่ตอนนี้ก็ยังสร้างนะครับสร้างพระ
งานอาจารย์มันสิเท่าไหร่ครับเนี่ย
พระพุทธรูป งานอาจารย์นี่ น่าจะประมาณปีหน้านะครับเด้อเดี๋ยวอาจารย์จะกำหนดมื้ออีกเที่ยนึงเพราะว่าตอนนี้ก็คือ
อ๋อ
อาจารย์กำลังเทพื้นอยู่ อาจารย์ ยังบ่ทันได้มื้อ
ครับ
แต่ว่าคิดว่าตอนแรกอาจารย์ว่าจะจัดวันที่6นะครับ แต่ว่ามันงาน
ครับ
มันชนกันหลาย
ครับ
ก็เลยบ่ทันได้พร้อม คิดว่าน่าจะประมาณช่วงสงกรานต์นะครับ
อ๋อ
ประมาณสงกรานต์เดี๋ยวมื้ออีกเที่ยนึงนะครับ เพราะว่าสงกรานต์นี่ก็ถือว่า เป็นมื้อที่ พี่น้องเฮา กลับมาจาก ทำงานทำการจากกรุงเทพกรุงไทยฮะช่วงคนว่างนะครับ
ช่วง ช่วงคนว่างงานพอดีนะครับเนาะ
อาจารย์ก็ถือโอกาส นะครับ บอกบุญช่วงสงกรานต์นะครับ คิดว่าอาจารย์จะเทพระ
ครับ
เทพระเพราะว่าตอนนี้เริ่มขึ้นฐานแล้วเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ อาศัยนะครับสายบุญ กับพี่น้อง FC เฮานะครับทั้งทางไกลทางไกลก็อาศัยบอกบุญนำนี่แหละนะครับ
ครับครับ
บอกบุญแล้วก็บอกโชคนำ <laughs> อาศัยบอกบุญบอกโชค งวดเมื่อกี้นะครับก็อาจารย์ก็ได้มา8 2โตนะครับ
อ๋อ
แม่น8 2โตแต่ว่าก็บ่ได้บอก ก็มีคนถูกนำอาจารย์อยู่ครับที่ติดตามอาจารย์ ในก
กลุ่มไล่
ลุ่มไลน์นะครับกลุ่มไลน์ก็มีถือทำบุญนำอาจารย์อยู่
ครับ
ค่ะ
บางคนก็ เอา ไปตามที่เจ้าของมักเนาะ
ครับครับ
อาจารย์ให้8 7 3 8 8นะครับ
ครับ
แต่อาจารย์เอ่ยปากมาว่า8 2โตวางสิล่ะ
อ๋อ เต็มเต็ม 82
เอ อ8 2โตแต่บางคนก็มักเพิ่นก็เอาเพิ่นก็ได้อยู่ครับ แต่ว่างวดนี้อาจารย์ก็ได้มา2อีกเด้พี่น้อง
อ๋อ
ได้มา2นะครับ อาจารย์มากราบหลวงปู่ มหาจักรพรรดิองค์นี้อาจารย์เลี้ยวเห็นนะครับ เลี้ยวเห็นเนี่ยก็คือเป็นเลข2 2 3นะครับ
23
ครับ2 3
2 3
ครับ
ตัวเดียวเลยบอกค่ะ
แมน2 3ตัวเดียวบัดนี้มื้อนี้เป็นมื้อวันเกิดอาจารย์อาจารย์นี่เกิดวันที่6
วันที่6
พ.ศ. 22นะครับเด้อ
พศ
โอ้เป็นวันเกิดพอดี
22กันบ่ครับ
แมน วันเกิดอาจารย์นะครับเด้อมื้อนี้
เกิดวันที่6
ครับพ.ศ. 22
วันที่6เดือนนี้เดือนธันวาเนาะค่ะ
เดือนธันวา
แมนเดือนธันวา
พศ
42ปี
2522
อืม
อ๋อ42นี่คืออายุ
ครับ42นี่คืออายุอาจารย์
ครับผม
แต่ว่าถ้าอาจารย์มักอาจารย์มัก2
สองมาแน่นอน
แม่นอาจารย์มัก2ครับ
ครับ
อาจารย์มัก2 2 2เมื่อกี้นี่มันข้างล่างมันมี2อยู่เด้20
20
แม่นข้างล่างน่ะ 20อยู่ใต้ข้างเพิ่นนั่นล่ะนั่น
อยู่ไสค่ะ
อ๋อ้
โอ อาจารย์เห็น
บ่มันจังหวะที่อาจารย์อธิษฐานพอดีก็เลยหันหน้ามาแต่ว่ามันเป็นเลขหยังก็บ่ฮู้แต่ว่าอาจารย์เหลียวเห็นมันเป็น20
ครับ อ๋อ
ในองค์พระ
ครับ
อาจารย์ก็เลยว่า ปู่เอ้ยคันแม่นสิได้สร้างก็คือคุยกัน กับ พ่อพราหมณ์เพิ่นก็เลยว่าถามอาจารย์ว่าได้พิมพ์พระไป
ครับ ครับ
อาจารย์ว่าบ่ทันได้ได้เพราะว่าอาจารย์สิเอาพิมพ์มหาจักรพรรดิ
อืม
พิมพ์อื่นเนี่ยมันมีอยู่แต่ว่าพิมพ์มหาจักรพรรดิที่อาจารย์หานี่ที่อาจารย์อธิษฐานไว้เนี่ยยังบ่ทันได้มา
ครับ
อาจารย์ก็เลยทันได้บอกมื้อเทได้แต่ว่าเทฐานน่ะเทได้อยู่วางศิลาฤกษ์น่ะเทได้แต่ว่ามื้อที่จะเทองค์พระอีหลีน่ะเพราะว่าอาจารย์
อ๋อ
อยากได้พิมพ์ปางมหาจักรพรรดินะครับไม่ใหญ่นะก็ประมาณ2 เมตร 50
อืม
2 เมตร 50
ความหมายว่าอาจารย์จะหล่อพระมหาจักรพรรดิ
ครับอาจารย์จะหล่อพระมหาครับ2 เมตร 50 จะองค์ไม่ใหญ่ขนาดนี้หรอกเพราะอยู่นั่นก็เป็นลานธรรม
ครับครับ
คือเราเอา เราเอาประมาณสัก2.50 เมตรเนี่ยมันจะพอดี กับสถานที่ถ้าใหญ่มากมันไม่มีที่
ขึ้นอยู่กับสถานที่เนาะครับเนาะ
จะก่อ แมนมันอยู่ที่สถานที่
อาจารย์ตั้งงบไปประมาณเท่าไหร่ครับอาจารย์
งบที่ตั้งไว้จริงๆก็ ทั้งบวงสรวงทั้งอะไรทั้งเบ็ดเสร็จนี่ก็น่าจะไม่เกินแสน
อืมไม่เกินแสนนะคะ
ไม่เกิน 100,000ก็คือจะพอดี
สถานที่มันจำกัดเนาะอาจารย์เนาะก็เลยสิเอาองค์น้อยๆ
สถานที่นี่มันมีอยู่แต่ว่าอาจารย์เนี่ยคือสิสร้างองค์พระองค์นี้ก่อนมองนั้นจะเป็นมองไว้ถ้าสวดมนต์ สวดมนต์ยามมื้อแลง
ครับ
สวดมนต์เช้าสวดมนต์แลง แล้วส่วนที่จะเป็นสถานที่ให้ไว้ให้ญาติธรรมนี่ไปพักนี่ มันมีของมันอยู่แล้ว
อ๋อครับ
ที่เป็นหมองพักหมองน้ำหมองอยู่หมองเซานี่
ครับครับ
คืออาจารย์จัดสถานที่ไปแล้วเหลือตั้งแต่จัดสร้าง
อ๋อ ครับ
แค่นั้นเองเพราะว่าทางทำรองรับไว้แล้วแล้วก็จะมีโรงครัวไว้เผื่อไม่ว่าใครเนาะไปก็ต้องกินข้าวใช่ไหม
ครับ แม่นแม่นครับ
เราก็ต้องมีโรงครัวแล้วก็ห้องน้ำไว้รองรับ
อืม
คือตอนนี้ของอาจารย์มีเฉพาะของอาจารย์อยู่แต่ว่าถ้าญาติธรรมหรือพี่น้องไปเยี่ยมเนี่ยมันยังไม่มีสถานที่ที่รองรับ
อ๋อ
ที่จะไปพักหรือจะไปอยู่
ครับ
ในส่วนของพระก็สิจัดไว้ส่วนหนึ่งของญาติโยมก็สิส่วนหนึ่งของผู้หญิงก็สิส่วนหนึ่ง
อ๋อ
คืออาจารย์จะจัดไม่ให้อยู่ ปะปนกัน
ค่ะ
เพราะว่าถ้าเขาจัดอีหลีคนมันหลายเนาะ
แม่นครับแม่นคนหลาย
พี่น้องเนาะ คนมันหลายมันหลายคนแล้วมันก็ปัญหามันก็จะหลายเขาก็จะพยายามแยกออก
ครับ
ของส่วนผู้หญิงกับส่วนของพระของโยมก็จะแยกออก สถานที่ ก็ถ้ามีโอกาสก็ไปเยี่ยมนะครับก็มี FC หลายท่านอยู่ไปแวะ เยี่ยมอาจารย์ที่ขอนแก่นนะครับทั้งทางใกล้ทางไกล
ครับ ถ้าแม่นเพิ่นสิไปนี่เพิ่นต้องโทรติดต่ออาจารย์โอก่อนบ่ครับ
โทรก่อนครับเพราะว่าอาจารย์จะบ่ค่อยอยู่ช่วงนี้อาจารย์ก็ไปบวงสรวงนะครับ
ครับ
บวงสรวงแล้วก็ไปทำพิธีหลายหม่องอยู่
ครับ
นะครับ
เบอร์ติดต่อครับอาจารย์
เบอร์อาจารย์080
080ครับ
152
152ครับ
5324
5324ครับพี่น้อง
ครับผม เอา24อีกแล้วบ่
ครับ
24ค่ะค่ะตรงกันเลยค่ะ
ตรงกันกับอายุพอดี
อืม ตรงกับอายุแต่ว่าวันเกิดนี่ ส่วนตัวหนูน่าสิเน้นไปอายุอาจารย์โอนะคะ 42มันเคยออกเลยค่ะรอบๆปีใหม่
ครับ
มันชอบออกทุกปี
แต่อาจารย์ก็ชอบอยู่นะ42
ค่ะชอบคือกันค่ะ
4224
ครับ 4224 0801525324
แม่น
ครับ
มันเป็นเบอร์โทรอาจารย์ด้วย
ครับ
นี่ได้เนาะค่ะเนาะ
ครับ
แต่ขอบบุญขอบคุณอาจารย์หลายๆครับที่เป็นแนวทางให้ครับครับขอบ
ครับ ขอบคุณทุกช่องนะครับก็ขอให้
ครับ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 
FC ทุกท่านที่ติดตามนะครับก็ ให้ เจริญด้วยอายุวรรณะสุขภละนะครับ ปีใหม่แล้วก็ให้รับทรัพย์รวยๆเฮงๆกัน ให้รวยๆนะครับ กันทุกคนทุกคนเด้อพี่น้องเด้อที่ติดตามนะครับ ทั้งทางใกล้ทางไกลก็ดีที่ดูนะครับในช่องทาง YouTube นะครับ ก็ขอให้FC แล้วก็แอดมินนี่รวยๆกันทุกคนทุกท่านนะครับ
ครับสาธุครับสาธุสาธุขอบคุณครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
นี่เป็นตัวเลขไอ้ ที่อาจารย์โอเพิ่นให้มาพี่น้องให้ไปพิจารณาเป็นแนวทางครับพี่น้อง FC ทุกท่านครับ ทั้งช่องก็เป็นได้แค่สื่อกลางครับพี่น้องการตัดสินใจขึ้นอยู่นำพี่น้อง FC ทุกท่านแหละครับมักก็เอานำเพิ่นบ่มักก็ผ่านพี่น้อง ทั้งช่องก็เสนอเป็นแนวทางเป็นสื่อกลางครับ ถ้าชื่นชอบคลิปนี้ก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ทั้งช่องอาจารย์แหล่พารวยครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับพี่น้องครับลำร่ำรวยๆปังๆครับพี่น้องครับ